นายรอนแมนสุดหล่อแห่งร้านการ์ตูนพี่พงษ์วันนี้จะมารีวิว ซี พี สิบสี่ เอาเลยครับ ปั๊บแกะปั๊บโอ้โห
ไอรอนแมนใช้แสงแกะก็ได้นะ
มันแกะยากจริงๆโอ้โห
มีท่ายากนะครับ
อืม
อ้าวนี่มันการ์ด promo ในกล่องใช่ไหม
ใช่ครับ
แกนอะไรเนี่ย
นีโอเนกต้าครับ
อ่างั้นแกะลุยเลย ได้สองใบนะครับ promo เมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราจะมาดูนะว่าบล็อกหนึ่งเนี่ยเราจะได้อะไรเราจะสุ่มดูสักบล็อกหนึ่ง อ่าคนหนึ่งแกะคนหนึ่ง คนหนึ่งแกะให้ไอรอนแมนเขาแกะอ่าแล้วเราก็ช่วยกันลุย เปิดมาได้อะไรมั้งครับ
เจเนซิสครับ คาเง
อืม
นารุแล้วก็เจเนซิส triple rare ครับ
ต่อไปเลยลุย
มุราคุโมะ โกอะไรดี
อ่าถ้าเกิดแคนเดียวกันวางกองกองเดียวกันเลย
คางเงโร่ครับ
อ่า speed หน่อย
อะไรเอ่ยได้อะไรมั่งได้
ได้อะไรอีกพูดมาเลยมี
มุรา
อะไรมั่ง
เอสพีและแยกออกมาด้วย
คุโมะครับ รอยอน
จะได้รู้เอส พี ออกกี่ใบ
แล้วก็นารุครับ
ได้อะไรมั่งอืม
คาเงคาเงครับ
อ่า
เจเนซิส
พูดดังๆหน่อยจะได้ได้ยิน
นีโอเนกตา
โอ้โหตัวนี้มันมันอึ๋มจังวะ
ได้เอสพีครับ
โอ
แคนโกพาลา
อ่าโอ้ย
้
เอส
ดิน
พี พี
โอ้เป็นไงครับอือหือ
ตัวนี้นะครับ ชื่ออันนี้แกสล็อตเซนิตนะครับ
อ่ะ เอส พี แยกออกมา เอส พี แยกออกมา
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ตัวนี้ของพี่กอล์ฟ
เจเนซิสครับ รอยอนพาลาดิน
พูดดัง
นีโอเนกตา แล้วก็รอยอนพาลาดิน เอส พี ครับ
โอ
โอ
อ๋อ เอส้พี แยกออ้กมา
ย
เอส พี อีกแล้วครับ
ก่อน
เอส บี อีกแล้วครับ
โอ้ย เอส พี
โอ้โห
โอ้มันสวยจริงๆ
โอ้โห
รอยอนพาลาดินครับ
ต้องต้องอยู่นิ่งๆต้องกองต้องอยู่นิ่งๆเดี๋ยว
โกพาลาดินนีโอเนกตาครับแล้วก็ โกพาลาดิน triple rare ครับ
อืม
เจเนซิส
ฝัดให้
โกพาลาดิน มุลาคูมุ แล้วก็นารุคามิยะ
ต่อเลยต่อเลย
นานารุนารุอยู่ไหนอ่ะ นีโอเนกตา คางเงโร่ครับเจเนซิสแล้วก็โกพาลาดินนะ นี่ได้ควินเต็ดบอลเลยครับ
โอ้ โอ้มาอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็
พระเอกของ
ได้ต่อ
บล็อกนี้
ที่แกะๆมาเนี่ยได้บล็อกละสองตัวไม่รู้บล็อกนี้จะได้กี่ตัว
นี่
พระเอกของบล็อกเนี่ย
นีโอเนกตาครับ คาเงโร่ แล้วยันพาลาดินควินเต็ดบอลครับ แล้วก็เจเนซิส อะไรกัน triple rare ครับ นารุ นารุคามิ
เนี่ย
รอยอน
แน่สองตัว เอส พี ไม่เกี่ยวเอส
โอ
พี
้
แล้วก็เจเนซิสครับ
พูดดังๆ พูดดังๆ
ชื่อชื่ออะไรนะ
คาโร่
พูดดังๆพูดดังๆ
มูราคุโมะ มูราคุโมะ reverse ครับแล้วก็นารุคามิ triple rare ครับ
ที่ตัดมาในแกนสล็อตสนิทจะได้บล็อกละสองใบนะตัดไปต่อไปเลยตัวนี้จะได้สองใบไหนลองแยกมาก่อนสิ หนึ่งบล็อกได้สองใบที่ตัดมาประมาณห้าบล็อกที่ผ่านมานะ
เขาส่งการ์ดบอลดิ
speed หน่อย
แหมการตัดครั้งนี้ช่างมีสมาธิเหลือเกิน
เอสพี ครับ
เอส พีนะครับ
เอสพี แยกออกมาก่อนดูที่ได้
เนโอเนต้า
เอส พี กี่ใบ
บล็อกนี้สามใบแล้วนะครับตอนนี้
เนโอเนต้า นารุคามิมูราคุโมะแล้วก็มูราคุโมะแล้วก็ เอส พี ครับรอยอน
อ่า เอสพี แยกมา
โอ้ยโอ้ยบล็อกนี้สี่นะครับตอนนี้ ผมเป็นใบไม่กี่ใบ
รอยอนพาลาดินครับ
พีเขาที่แล้วออกแค่สองใบมันคือต่อ
โกพาลาดินครับรอยอนพาลาดินแล้วก็นารุคามิครับ
เอส พีเยอะไหม
คางเงโร่ครับ
ทำอะไร เอส พี กี่
คางเงโร่ครับ
บล็อกที่แล้วเท่าไหร่
สองใบไม่ส่งไม่ส่งอะไร
นีโอเนกตาครับแล้วก็ เอสพี ครับ
เอส พีอีกแล้วครับบล็อกนี้
เหรอ
เอสพี
โอ้โห
ไปแล้วห้าใบครับ
อุ้ย
เจ
เป็น
บล็อกที่แล้วออกสองใบ
เนซิสครับ
จริงเหรอ
มูราคุโมะครับ
เออที่แกะ
รอยอนพาลาดินครับ
โอ้โหพี่ชิวจะตีกับหมาเลย
แล้วก็รอยอนพาลาดินครับ
อ่ะ
ครับ แล้วก็
มา ซองสุดท้ายแล้วลองดูสิ
สองสุดท้ายแล้ว
โกพาลาดินครับคางเงโร่ นีโอเนกตาครับแล้วก็คางเงโร่ reverse ครับ
โอ้โห
อ่ะลองนับดูที่ว่าโกได้กี่ตัวโกได้กี่ใบนับเลยครับ โก โกกี่ใบ
สิบสองใบครับ
รวมกับสองใบนี้เป็น
เอ้ยอันนี้สิบสองใบแล้วครับ
เอารวมแล้วสิบสองใบอ่ะโกสิบสองใบ
บวก เอสพีหนึ่งใบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ต้อง เอส พี นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นยังไงอ่ะต่อไปแค่นี้
มูราคุโมะได้มาทั้งหมด เก้าใบครับ
เก้าใบต่อไปเลย
สิบสามใบครับรอยอนพาลาดิน
แค่ รอยัลพาราดีสิบสามนะแค่นี้ได้แค่นี้เหรอ
โอเค นารุโคมิได้แปดใบครับ
นารุคามิแปด
โอ้ไม่เอาไม่บอกกู
คาเงโร่ได้สิบสองใบครับ
อ่าต่อไป
เจอลง
อ่าเร็วหน่อยเร็ว
รอบ
เจเนซิสได้สิบเอ็ดใบครับ เรียนเนกต้าได้เก้าใบครับ
สรุปว่า
เอส พี
มี S
ใครได้อะไรเมื่อกี้ก็ฟังไปแล้วส่วน เอส พี เนี่ยไม่แน่นอนที่ตัดบล็อกเมื่อกี้อาจจะได้สองใบสามใบที่ตัดมานะไม่เท่ากัน
แต่ครั้งนี้เยอะสุดเลยไหม
ส่วนพระเอกของเด็กพระเอกของเด็กของชุดนี้หนึ่งบล็อกได้แน่นอนสองตัว แต่เที่ยวนี้ เอส พี น่าจะเป็นสุ่มและบังเอิญสุ่มได้ตัวนี้บล็อกนี้ก็เลยได้สามใบและ
แล้วได้เยอะด้วย
เอส พี ออกเยอะมาก โอเค
ถือว่า
ปกติ เอส พี ออกประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ
ใช่สองถึงสามใบบางทีได้สี่แต่เพิ่งเจอห้าเนี่ยบล็อกเนี้ย
โอ้โห บล็อกนี้ช่างอลังการเอาละครับ
อ่ะ นี่ก็จบรีวิวแต่แค่นี้ผม
นายรอนแมนสุดหล่อแห่งร้านการ์ตูนพี่พงษ์ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ